หลังจากที่เรียน summer วันสุดท้ายละ สวัสดีครับ โอเค ไป เรียนวันสุดท้าย เจอกันอีกทีตอนเปิดเทอมใช่ไหมครับลูก โอเค เราจะไปไหนกันต่อ อ่ะ โอ้โห เข้ามาที่เย็นๆนี่ โล่งเลย ไป หนูอยากได้อะไรครับลูก หนูอยากได้อะไร อุ๊ย อ่า มันคืออะไรที่หนูต้องการ
ว้า
หืม อ่ะ อะไรอีกนะ น้ำดื่มเย็นๆ แล้วน้ำอะไรที่หนูชอบ น้ำดื่มเย็นๆ อีกเรื่องไหน น้ำดื่มเย็นๆ มันคืออะไร อุ้ย เอาแม่จับไว้ให้ครับ โอ้ โอเค ได้อะไรอีกครับ หืม อุ้ย มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอลูก สองมือไม่ไหว ไม่ไหว ต้องวาง ต้องวาง โอเค หยิบไป ไปจ่ายตังค์ครับ
แค่นี้พอ
อ๋อ แค่นี้พอแล้วป่ะ โอเค จ่ายตังค์ครับ จ่ายตังค์ พร้อม กลับบ้านได้แล้วลูก โอเค เป็นไงบ้าง <laughs> หิวเต็มเลย อากาศร้อนมากเลยค่ะ ดูในช่วงเวลาบ่ายสอง เป็นไงลูก วันนี้เรียนเยอะไหม
เรียนเยอะครับ
ฮะ
เรียนเยอะ
เรียนเรียน summer วันสุดท้ายนี่ก็เยอะเหมือนกันเหรอ ฮะ
เรียนน้อยวัน summer วันสุดท้าย
ฮะ
summer วันสุดท้ายน้อยมาก
อ๋อ เรียนวัน summer วันสุดท้ายน้อยมาก แล้วเจอกันวันอีกวันเท่าไหร่นะ คุณครูบอก
วันที่สิบห้า
อ๋อ เจอกันอีกทีวันที่สิบห้า เจอกันทีนี้เจอคนเพื่อนๆครบทุกคนในห้องเลยใช่ไหมคะลูก
ครับ
โอเค ไป เตรียมกลับบ้านแล้ว ขึ้นรถกลับบ้านแล้ว
อืมอืม
บ๊ายบาย
เกิน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค
ครับ